สวัสดีครับ 9 เดือน 9 ครับ แวะเวียนมาที่ 300 Garagelife Showroom ครับ สวัสดีทุกช่องทางด้วยนะฮะ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมแชมป์300 นะฮะ รับหน้าที่ในการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอ relive ในช่อง YouTube ด้วยนะฮะ นะครับอ่ะวันนี้อย่าให้เสียเวลาครับ อัปเดต Stock กับรถเข้าใหม่ครับ คราวที่แล้วเราอัปเดต Stock กันไปแล้วบางส่วน แต่วันนี้เรามีรถเข้าใหม่ที่จอดพร้อมส่งมอบคุณนะฮะ อย่างคันแรกนี่ฮะ Estima Hybrid ปี 07 ครับ คันนี้ผมต้องบอกแบบนี้ว่ารถคันนี้เป็นรถของมหาเศรษฐีเมืองไทยนะฮะคุณดิวนะฮะวีรวัฒน์นะฮะวิไลเสถียรนะฮะ รถของเขาเองเลย เขาบอกว่าขอกุญแจรถด้วยนะฮะทีมงาน เขาบอกว่ารถคันนี้เขาซื้อมาในราคา 600,000 กว่าบาท แล้วก็ใส่ล้อไป170,000ช่วงลงช่วงล่างเบ็ดเสร็จแล้วทำ overhaul รถคันนี้ไปอีก 300,000 กว่า แต่วันนี้เขาส่งมอบให้กับคนที่อยากจะได้รถคันหนึ่งที่ไปใช้ในครอบครัวและแอบซิ่งด้วย ในราคาเพียง 599,999 บาทครับ ใครที่คิดว่าแพงเลื่อนผ่านเลยครับ แต่ใครว่าคิดว่าคุ้มค่าเลี้ยวมาที่ 300 การาจเลยครับ ผมต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าคุณกำลังจะหา Estima อยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ล้อแท้นะฮะ มีบิลใบเสร็จครบหมดเลยนะ อยากให้ดูเนี่ย น่าจะอยู่ในนี้นะ ดูบิลที่ทำดิ วีรวัฒน์วิไลเสถียรนะฮะ นี่เห็นไหม ปิดเบอร์ก่อนปิดเบอร์ก่อนไม่ให้เห็นเบอร์นะฮะ แล้วก็ล้อเนี่ย170,000นะครับ ครบหมดเลยเนี่ย เพิ่งทำมาเลยนะฮะ เพิ่งทำมาหมดแล้วก็ service ไปครบหมดทุกอย่างนะครับ มีประกันภัย อันนี้น่าจะเป็น ประกันชั้น3นะฮะ ประกันชั้น3อ๋อพรบอันนี้พรบไม่ใช่ประกันอันนี้พรบ นะฮะ อ่ะต้องบอกแบบนี้ว่ารถเนี่ยมีจอ Android ครบหมด service ครบทุกอย่างชัดเจนครับ ใครที่อยากจะได้รถครอบครัวหนึ่งคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาเจ้าของ service ดีก็แค่ชื่อก็รู้แล้วนักเล่นรถครับรถคันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าขายไม่ได้ก็อาจจะเก็บไว้ขับเองนะฮะ เป็นรถที่ใช้ในครอบครัวได้สบายๆ ไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับสำหรับคนที่ยังอยากได้อยู่นะครับอ่ะคันนี้ 599,999 บาทครับอ่ะไปถึง Cayenne นะฮะ Cayenne S Hybrid ครับ ราคาตลาด 1,399,000 บาท 1,499,000 บาท วันนี้ 300 กะลาดครับ เอาไปครับ 1,299,000 บาทครับ ซื้อในไลน์นี้ลด 50,000 บาทครับลด5บาท 50,000 บาท เหลือ 1,249,000 บาทครับ ล้อเทคอาร์ตครับ รถเดิมสีดำ นะฮะ คันนี้ wrap เป็นสีเกยอน แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะฮะ รถนี่เครื่องเสียงโบว์ครบหมด ดูกลุ่มปุ่มตรงกลางครบทุกอย่างเลย สวยๆ คิดดูดิ Porsche Cayenne Hybrid นะฮะ ราคาเหลือล้านต้นๆ ไม่จับจองไหวอะครับ ไม่จับจองไหวอะครับชั่วโมงนี้จับไฟแนนซ์ได้1ล้านครับใช้เงินดาวน์ประมาณ 200,000 กว่าบาท 300,000 นะฮะออกรถได้เลยล้อเทคอาร์ตแท้นะล้ออย่างเดียวแสนกว่าบาทแล้วนะฮะล้ออย่างเดียวแสนกว่าบาทแล้วนะฮะก็ใครที่อยากจะได้ติดต่อมาด่วนเลยนะฮะอ่ะต่อไป Mercedes-Benz G-Class ครับคันนี้รถส่วนตัวผมเพิ่งซื้อมาแต่ขายได้ก็ขายครับรถเป็นสีส้มแท้ UK Spec ครับรถคันนี้ผมขายลูกค้าเป็นป้ายแดงไปราคา14ล้าน9แสนบาทลูกค้านำไปแต่งเป็นชุดแต่ง G800 อีกล้านกว่าบาทพร้อมล้อนะฮะล้อบาบัตคาร์บอน ล้านกว่าบาทนะฮะคันนี้ลูกค้ายอมขาดทุนนะฮะ ส่งต่อในราคา11ล้าน5แสน9หมื่นบาทเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อมีไฟแนนซ์อยู่ที่ประมาณ7ล้าน5นะฮะเท่ากับ8ล้าน5 9ล้าน5 10ล้าน5 10ล้าน5ใช้เงินดาวน์ไม่เกิน4ล้านบาทนะฮะกลมๆไม่เกิน4ล้านบาทนะฮะ ใช่ไหนวะ นะฮะเมื่อกี้กูเพิ่งกดกุญแจสำรองเล่นอยู่ นะครับคันนี้เป็น UK Spec เบาะเป็น Manufacturer เลี้ยวตามเป็น Diamond Cut ครบหมดนะฮะรถเป็นสีส้มแท้ส้มด้านแท้เลยนะเป็นสีที่แพงที่สุดตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น G450 หรือ G550 ที่เป็นไฟฟ้านะครับคันนี้ออปชั่นเต็มทะลักจอ3จอครบหมดออก54ล้าน9แสนตอนนั้นผมขายเขาไปเองนะฮะแล้วก็เขาไปใส่ชุดแต่งอีกล้านกว่าบาทวันนี้เขากลับมาขายขาดทุนในราคา 5-6 ล้านบาทอ่ะขายเพียง11ล้าน5แสน9หมื่นบาทเท่านั้นใครที่อยากจะได้ติดต่อมาได้เลยนะฮะสำหรับเจ้า Mercedes-Benz G-Class คันนี้สีส้มแท้ดูให้ดูนี่ part G800 นะฮะบน แล้วคิ้ว คาร์บอนทั้งหมด นี่ฮะด้านข้างเป็นคาร์บอนทั้งหมดล้อยังคาร์บอนเลยอะ ล้ออย่างโหดนะครับ อย่างตึงฮะ อย่างตึงครับคันนี้ ใครที่อยากได้ก็มาด่วนนะสำหรับ Mercedes-Benz G800 คันนี้นะฮะลองไปเอากุญแจสำรองมากดเปิดหน่อยไปเพราะเมื่อกี้กูกดปิดเผลอๆกุญแจอยู่ในรถ นะฮะ คันนี้คันแรกนะฮะเป็นคันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหูมันเฟี้ยวมากแล้วก็ ผ่อนเดือนละ180,000นะเบ็ดเสร็จแล้ว overall 11ล้าน5แสน9หมื่นบาทนะฮะก็ประหยัดไปประมาณ 5-6 ล้านบาทเจ้าของเก่าเจ็บให้แล้วใช้1ปีนะฮะ นะครับอ่ะตรงนี้ฮะ เอาผาดเรามีทุกรุ่นครับสตาร์ทตั้งแต่399นะฮะเราต้องบอกแบบนี้ว่าเราไม่บัฟเรื่องราคาแล้วกันหลายๆที่อาจจะลงราคาถูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ลองไป weight ดูครับแต่เรายังคงขายราคาแบบนี้เหมือนเดิมครับแต่เราเพิ่มในเรื่องของการบริการหลังการขายครับเช่น warranty 3 ปี 50,000 กิโลเรายืนยันให้คุณเรียบร้อยแล้วว่ารถเราเข้าศูนย์มาตรฐานศูนย์โตโยต้าได้จริง maintenance จริงแล้วก็ service 50,000 กิโลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายคุณซื้อรถกับเรา300 กะลาดนะฮะคุณสบายใจได้ครับว่ารถคันนี้นะฮะสามารถที่จะตอบโจทย์คุณได้ในเรื่องของการ warranty หลังการขายเสียที่ไหนซ่อมที่นั่นครับเสียต่างจังหวัดก็ซ่อมที่นั่นมีศูนย์บริการรองรับคุณทั่วประเทศไทยมี call center 24 ชั่วโมงครับมีในเรื่องของการรถเสียมีตั๋วเครื่องบินมีที่พักให้ตามเงื่อนไขของบริษัทด้วยนะครับแล้วก็รถของเรา 50,000 กิโล 50,000 กิโลไม่มีค่าใช้จ่ายครับเรา service ให้คุณเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะครับถ้าคุณจะซื้อรถนำเข้าสักคันลองเอาของเราเป็นที่เลือกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันครับ weight ค่าคุ้มทุนและค่าความคุ้มค่าของคุณแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าถูกไปเลยก็ได้ครับฟิล์มเราแถมฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมครับจากประเทศเยอรมนียี่ห้อบอฟุ้งครับและขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องครับและในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าจดค่าประกันค่าทุกอย่างเราออกให้หมดเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะฮะเราอยากทำราคาถูกเหมือนกันครับและไม่ต้องแถมอะไรเลยแต่มันไม่ใช่มาตรฐานของเราครับเราพยายามจะขายราคาที่มาตรฐานและสมเหตุสมผลและดูแลคุณได้ตลอดไปครับไม่ใช่แค่ว่า ขายแล้วอยากจะให้จบครับเราอยากจะขายและดูแลคุณตลอดครับในเรื่องของ warranty หลังการขายด้วยนะฮะเอาผาดเริ่มต้น399ครับเอาผาดไฮบริดเริ่มต้น 4,490,000 บาทจริงๆเราไม่ได้ทำ option low เราทำ option เต็มอย่างเดียวเลยนะฮะต้องขอโทษด้วยบางทีลูกค้าแบบอยากได้ option low เอาผาดเรามีน้อยมากที่เราทำ399ในเรื่องของ option low แต่ในเรื่องของ option เต็มเรามีไม่ถอยใครนะฮะเราบอกแบบนี้เลยฮะใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้สำหรับโตโยต้าเอาผือเอาผาดแล้วเวลไฟเราไม่ใช่ที่หนึ่งครับแต่เราจะเป็นที่สุดของเรื่องรถโตโยต้าเอาผาดแล้วเวลไฟครับ
R32 มีไหมครับ
ไม่มีครับขายไปแล้วนะฮะ
F8 มีไหมครับ
F8 ไม่มีครับนะฮะมีแต่ R8 ได้ไหม นี่ครับ Audi R8 นะฮะอ่ะเรามา Land Cruiser LC 70ครับ Land Cruiser LC 70คันนี้เราจะกำลังจะส่งมอบนะฮะเรามีสต็อกพร้อมส่งมอบสีดำสีครีมอีกเพิ่มเลยนะฮะใครที่สนใจติดต่อมาด่วนครับ LC 70ราคาเริ่มต้น 4,799,000 บาท ใครที่สนใจก็รีบติดต่อด่วนเลยนะฮะสำหรับ Land Cruiser LC 70นะครับรถดีราคาดีเงื่อนไขดีกับ300 การาจครับฟรี warranty 3 ปี 50,000 กิโล maintenance 50,000 กิโลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะฮะย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกันแม้แต่บาทเดียวซื้อเรา 4,790,000 บาทไม่มีค่าอย่างอื่นครับไม่มีค่าจดทะเบียนไม่มีค่านู่นค่านี่นู่นนี่นั่นให้ปวดหัวครับเรารวบรวมให้คุณเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะอ่ะไปกันต่อแล้วกันสำหรับด้านในนี้เรายังมี Mazda RX-8 ครับรถมือเดียวออกห้าง Minor Change นะฮะ 50,000 กิโลสีขาวแท้จากโรงงานอยากให้ดูนี่ฮะดูความเดิมตรงนี้ครับ สติกเกอร์เดิมที่ออกจากโรงงานยังอยู่เลยอะ เดิมมาล่ะถ้าคุณจะหารถสะสมหนึ่งคันที่ ราคาไม่ลงไปกว่านี้แล้ว RX-8 Minor Change เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์คุณแน่นอนเพราะมันอยู่ระหว่างเก่าระหว่างใหม่และขับได้จริงครับ Mazda RX-8 คันนี้ออปชั่นเป็นแบบนี้ครับหลังคาสลูปเบาะหนังแท้สีครีมตัวสุดท้ายก่อนปิดรายการผลิต Mazda RX-8 นะครับพวงมาลัย multifunction จอ command ทุกอย่างครบ แอร์แบ็กไม่มีแตกรถสภาพสวยนะครับรถสีขาวเดิมจากโรงงานมีริ้วรอยเนี่ยยังบางๆอยู่เลยยังไม่ได้เก็บสีเลยนะฮะ สวยกิฟคันนี้ราคาเปิดอยู่899ผมทำโปรโมชั่นในช่วงของ9เดือน9เอาไป 799,999 บาทครับใครที่อยากจะได้นะฮะผมบอกเลยแบบนี้ฮะถ้าคุณมีเงินอยู่แล้วอยากจะได้รถครอบครัว ที่ซิ่งได้อันนี้ตอบโจทย์ครับเพราะนั่งได้4ที่นั่งด้วย นะฮะประตูเป็นประตูตู้กับข้าวกุญแจการ์ด keyless ครบหมดนะฮะรถสวยมาก ไหนดูดิกิฟ รถสวยมาก 799,999 บาทนะฮะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะฮะ กดหัวใจให้ด้วยนะฮะ กดติดตามพวกเราด้วยนะฮะกด follow ดิสโฮสกดติดตาม creator กดติดตามพวกเราด้วยเพจ300 Garage นะฮะกดติดตามพวกเราให้เราให้หมดด้วยนะฮะกดหัวใจให้เรารัวๆด้วยนะฮะอ่ะ MX-5 NC 20 ปี Anniversary ครับรถคันนี้ก็รถส่วนตัวผมเองชื่อผมเองหมดเลยนะรถพวกนี้ นะฮะคันนี้ผมขายในราคา 1,299,000 บาทผมโปรโมชั่นเอาไปเลย 1,099,999 บาทครับรถสวิตอะไรไปบ้างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ช่วงล่างนะฮะโช้คนะครับล้อเปลี่ยนใหม่สีทำใหม่เบาะเก็บใหม่หมดพร้อมเลยนะฮะใครที่อยากจะได้นะครับไม่ต้องไปเก็บอะไรแล้วพร้อมขับเลยครับแล้วก็เป็นตัวพิเศษ 20 ปี Anniversary หาไม่ได้อีกแล้วสำหรับใครที่กำลังจะอยากจะได้รถหนึ่งคันที่เป็นรถสะสมด้วยขับเองด้วยนะครับตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ Mazda MX-5 NC คันนี้หลังคาเปิดประทุนเป็นหลังคาแข็งด้วยนะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วใครที่อยากจะได้ติดต่อด่วนสำหรับ MX-5 NC คันนี้นะฮะอ่ะ Mini Cooper จาก 799 เอาไปเลยครับ 599,999 บาทครับความพิเศษของนี้มีชุดแต่ง John Cooper Works ทั้งคัน John Cooper Works ทั้งคันนะฮะเอาพร้อมเลขทะเบียน 7456 ด้วยนะฮะอ่ะเราไปแบบเร็วๆแล้วกันนะฮะว่า
เขาบอกเปิดปิดประทุนให้ดูหน่อยครับ
เปิดปิดประทุนให้ดูหน่อยนะครับทีมงานครับมาช่วยเปิดปิดประทุนให้ดูหน่อยนะฮะ ใช้กูเนี่ยกด follow ดิโทสยัง ฮะ ใช้เนี่ยกด follow ดิโทสยัง นะครับอยากให้ทำนู่นทำนี่กด follow ดิโทสกดหัวใจให้ยังหรือส่งเหรียญส่งดอกไม้ให้ผมบ้างได้ไหม
กดติดตามแล้วครับ
นะฮะ ดีนะมันบอกกดบล็อกแล้วครับ นะครับนี่ เปิดประทุนไฟฟ้าครับไปดูดิ
ไม่ขึ้นไปนั่งเหรอ
ครับ อย่างเฟี้ยว
ปิดแล้วเปิดด้วยเปิดด้วย เปิดด้วยเขาบอกปิดเปิด
นะฮะ
ไม่รู้ว่าเปิดปิดปกติเปล่า
ซึ่งผมว่าเป็นรถเปิดประทุนที่เขาเคลมว่าเป็นรถเปิดประทุนที่เปิดเร็วที่สุดในโลกครับ ในยุคนั้นนะเร็วมาก นะฮะ กลไกเขาระบบทำมาค่อนข้างดีนะครับอ่ะเราไปกันอื่นกันต่อนะฮะ
มี 488 GTB ไหมครับ
มีครับมีทั้ง Spider และ GTB เลยครับแต่รถไม่ได้จอดอยู่ที่นี่ครับจอดอีกสาขาหนึ่งครับ ราคาตั้งแต่16 ล้าน9แสนก็ Spider อยู่ที่19 ล้าน9แสนครับ นะฮะ มา เรามาคันต่อไปครับ Audi R8 ครับคันนี้ราคาจาก 599 ผมลดให้พิเศษครับเหลือ 5,499,999 บาทครับราคาตลาดตอนนี้ประมาณ 5 ล้านกว่าบาท 4 ล้านกว่าบาทก็มีครับมันมีตัว minor change กับ minor change คันนี้ minor change ไมล์ขาวมือเปิดหลังแล้วตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น V10 ผมต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ครับรถ V8 เนี่ยมันมี2 gen gen แรกกับ gen ที่2 gen แรกเกียร์จะกระชากและเด้ามากขับแล้วนั่นเหนื่อยคนที่เล่นกัน R8 V10 เขาจะเล่นเกียร์เวอร์ชัน2ครับหรือตัว minor change แบบนี้ครับคันนี้ทำอะไรไปบ้างน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ยางแท่นเครื่องตุ้มเกียร์ทุกอย่างทำหมดทุกอย่างนะฮะซีลยางทั้งหมดทำแล้วแล้วก็ช่วงล่างเบิกใหม่หมดทั้งคันนะฮะ rack พวงมาลัยทุกอย่างทำใหม่หมดแล้ว rack ไฟฟ้าจากการทำใหม่หมดแล้วโช้ค rebound overhaul ใหม่หมดทั้งคันนะครับรวมไปถึงนะฮะในเรื่องของช่วงล่างทำใหม่หมดทุกอย่างแล้วภายในเก็บรายละเอียดทั้งหมดให้เป็นตัว original เดิมเหมือน restore ใหม่ทั้งคันรถคันนี้ผมแบบพวกช่วงล่างรื้อหมดยิงไดไอซ์หมดแล้วก็ยิงทุกอย่างหมดเลยให้มันแบบใหม่กริบเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนี่คือรถ R8 ที่สวยที่สุดลำดับต้นๆของประเทศผมต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะสำหรับ V8 ตอนนี้ในตลาดผมว่าน่าจะหนึ่งในตองอูผมกล้าการันตีแล้วรถคันนี้ล้างขัดสีเคลือบแก้วทุกอย่างครบหมดรถจอดเนี่ยไม่มีฝุ่นเลยเพราะเช็ดล้างตลอดเพราะเป็นรถส่วนตัวผมเองนะฮะราคา 5,499,000 บาทไม่รวมเลขทะเบียน49นะฮะไม่ขายทุกกรณีครับเลข49นะครับอ่ะต่อไป S 2000 ครับคันนี้ restore ทั้งคันผมขาย8ล้านรวมเลขทะเบียน48นะฮะ ทำเป็น Type S เรียบร้อยหมดแล้วครับใครที่อยากได้ก็ติดต่อมาแล้วกันฮะ BM i8 ครับ 4,390,000 บาทสำหรับ i8 Leicester Limited Edition ครับมี 19 คันในโลกอยู่ที่เรา 1 คันครับรถที่เฉลิมฉลองการชัยชนะของเลสเตอร์ครับมี 19 คันแต่อยู่ที่นี่แล้ว 1 คันครับมีโลโก้เลสเตอร์ด้วยสีฟ้าเดิมจากโรงงานครับราคา 4,399,000 บาทครับ Porsche Boxster 981 ครับคันนี้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เซ็นเซอร์ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดยางใหม่4เส้นรถสวิตใหม่หมดทุกอย่างครับเอาไปเลยครับคันนี้399 399จัดไฟแนนซ์ได้3ล้านนะฮะเอาไปเลย399ครับ Ford Mustang 5,555,000 บาทครับคันนี้รถฝากขายนะฮะ MRS 959 959 นะฮะ MRS Minor ตัวสุดท้ายอดออก SEC สวยๆครับเดิมๆหาไม่ได้แล้วในประเทศไทยนะฮะ
พี่แชมป์แฮร์ริเออร์มีไหมครับ
ไฮเรอร์ไม่มีครับตอนนี้ นะฮะไปกันต่อฮะด้านนอกดีกว่า ด้านนอกครับ นะฮะวันนี้ไปแบบนิ่มๆไม่กระโชกโฮกห้าครับ ทำไมครับเหนื่อย นะฮะ อ่ะ E92 ครับ320ดีเซล92คันนี้ยอมขายให้ในราคา699พอจาก 800,000 กว่าผมขาย 699,999 บาทนะครับล้อพีน่าเบรกแบมโบ้320ดีเซลเครื่องดีเซลคูเป้หายากมากรถออกมิเลเนียมไมล์แสนโลแท้ครับ นะฮะรถสวยๆเลยรถผมเองชื่อผมเองเลยทุกอย่างนะฮะคันนี้ขายเพราะว่าร่วมเงินนะฮะ ใหม่กิฟ ยังจะส่งไป service ต่อนะเนี่ยน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้จะส่งไป service ต่อขนาดรถตัวเองกำลังจะขายแล้วนะ699นะครับถูกที่สุดในตลาดนะครับ ต่อไปซีรีส์4เลย 430i ปีอะไรนะ ปี10เอาไป1,399,000ลด 50,000 เหลือ 1,349,999 บาทจัดไฟแนนซ์ได้1.2 ล้านนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้1.2 ล้านนะครับสีฟ้าไม่รวมเลขทะเบียน13นะฮะ ไม่รวมเลขทะเบียน13นะครับมีซันรูฟชุดแต่ง M สีฟ้า M นะครับ 430i ปี18ราคาดีที่สุดในตลาด 1,349,999 บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้1.2 ล้านใช้เงินดาวน์ 200,000 บวกประกันออกง่ายสบายๆใครที่สนใจติดต่อด่วนสำหรับซีรีส์4 430i ท้าราคาดูในตลาดครับใหม่ 90,000 ใหม่ 90,000 นะฮะอย่างเฟี้ยว นะฮะ รถสไลด์ 750,000 ครับคันนี้ถ้าใครเอาไป599คนถามเยอะ กูบอกให้599กูเนี่ย ไม่ได้จบแค่นี้นะฮะ restore ใหม่ทั้งคันช่วงล่างใหม่ล้อใหม่ยางใหม่ เบิกใหม่หมดทุกชิ้นไฟหน้าทำแล้วโปรเจคเตอร์ทำแล้วไฟซีนอนทำหมดแล้วนะฮะแล้วก็ภายในสวยกิฟนี่ไปเติมหางหลังมาแล้วด้วย หางหลังทำไมมันด้านอย่างนี้วะ เดี๋ยวให้ไปเก็บสีใหม่นะฮะเพิ่งเปลี่ยนมาโลโก้สั่งมาแล้วไม่รวมเลขทะเบียนชท300ทุกกรณีนะฮะ ไฟท้ายสั่งมาแล้วด้วยอยู่ของอยู่ข้างในไฟท้ายสั่งเป็น minor change ตัวเดียวตัวเดิมแต่เป็น LED มาแล้วอันนี้มีรอยร้าวเราเปลี่ยนใหม่หมดนี่เราให้ดูภายในแล้วผมใช้งานจริงๆอยู่ ใหม่กิ๊กก่อนประตูเปลี่ยนใหม่4ด้าน นะฮะ ซื้อมึงลองทำเองแล้วมึงจะรู้ ถ้าจะซื้อรถมาทำเองแล้วมึงจะรู้กูบอกแค่นี้ หนาวเหงือกอะ เบนเล่คาร์นา GT เมื่อวานเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเข้ามาดู
นะฮะ299ไม่น่ารอด นะฮะไม่น่ารอด นี่ 300ZX รถส่วนตัวตั้งร้าน99อยากซื้อเท่าไหร่ต่อมาขายได้ขายฮะรถส่วนตัวอยู่แล้ว นะครับ มีไหนอีกด้านนอกครับมีพานาเมล่า S V8 นะฮะ เครื่องใหญ่ V8 2,790,000 บาทเอาไป 2,699,000 บาทครับ นะฮะ นี่ Esquire เพิ่งไปทำแบตเตอรี่มาไปทำชุดไฮบริดมาครบหมดเลยคันนี้เอาไปราคาพิเศษสุดครับ จาก 849,000 บาทเอาไป 7399999 พอไม่ search ราคาในตลาดดูก็ขาย 900,000 กว่าไม่รวมเลขทะเบียน 2,000 นะ เฮ้ยกูอยากถามไอ้คนติดป้ายวงกลมว่ะมึงติดให้ใครดูวะ นะฮะ ติดป้ายวงกลมไม่ใครดูอะนะฮะเอาไปราคา 73999 ครับเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นครับเอาไลฟ์มายืนยันนะฮะอ่ะมินิ1,99,999 บาทครับจาก1.4 ล้านกว่านะผมลดราคาเลยเพราะว่าผมจะรวบเงินนะครับนะฮะไม่รวมเลขทะเบียนตอง4ครับไม่ขายทุกกรณีนะฮะอ่ะเซริก้าสีเหลือง399ครับเดิมๆเลยนะฮะแล้วก็เซริก้าสีม่วง499ครับโฟก 555,515 บาทนะฮะ555 บาทอันนี้ซาฟขายแล้วนะฮะ ไปดูหน่อย โอ้รถกูเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอยู่อีกสาขาหนึ่งก็เพียบเลย
บอกเมื่อวานเหมือนเจอร้านเราครับ
เจอร้านเราไหนวะ นะฮะ ผมไม่ชอบไปในที่แจ้งผมชอบไปในที่มืดเลยทีเดียว พอใจยังพอใจพวกมึงยัง นะฮะนี่ BMZ4 ครับ E85 รถส่วนตัวผมเองไม่รวมเลขทะเบียน300นะฮะก็1,090,000นะ1,090,000พอจาก1.29 ล้านไปดูราคาได้ E89 ที่เป็นออปชั่นแบบนี้หลังคาแก้วรถศูนย์มิเลเนียมผมขายถูกที่สุดในตลาดแล้ว นะฮะพีรูด699ฮะดีสโตหมดเรียบร้อยแล้ว เรามีโนอา เริ่มต้นที่1,699,000นะครับ1,799,000ยัน1,899,000ครับแล้วก็2,399,000 บาทครับเอาผ่านแล้วเวลไฟเรามีเยอะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาแล้วกันครับสำหรับวันนี้9เดือน9เปิดบริการนะฮะทุกวันไม่มีวันหยุดเข้ามาแวะเวียนที่300 Garage ครับเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าที่สนใจกับ300 Garagelife นะฮะสนใจรถคันไหนติดต่อมาได้สำหรับวันนี้แชมป์300ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับรับซื้อมือสองเลยนะใครอยากขายติดต่อมาได้เลยรับซื้อไม่อั้นนะฮะ
1 ปีเต็มเรามีรถสปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากมายจนคุณต้องไล่ตาและเรารับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ตัดต่อและไม่ผิดกฎหมายและบอกเลยว่าเราการันตียินดีขึ้นเต็มจำนวนแถมไม่อีก200,000